สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันที่ 14 นะคะ วันเสาร์ที่ 14 พศ 2566 วันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาติ มื้อนี้ปุ๋ยก็เลยสิพาไปเที่ยวงานวันเด็กโรงเรียนไอเซ็นเตอร์กับไอเด้อจ้าเป็นลูกชายทั้งสองคนนะคะเพิ่นจัดงานวันเด็กก็เลยสิพาไปชมบรรยากาศงานวันเด็กของโรงเรียนบ้านเหล่าส้มทอหนองไฮนะคะ เป็นโรงเรียนของลูกชายของปุ๋ยเอง ก่อนเริ่มงานเขาก็จะมีกิจกรรมให้เด็กน้อยเล่นเกมนะคะ ชักเขย่อค่ะ ก่อนสิเปิดงานนะคะ เล่นเกมเล็กๆน้อยๆพอเสร็จอันนี้ลูกชายไปแข่งทักษะนะคะได้เหรียญเงิน ได้รับมอบเกียรติบัตรจากผอ.โรงเรียนนะคะขออวดลูกชายนิดนึงนะคะภูมิใจในตัวเพิ่นนะคะถึงบ่ได้ที่หนึ่งแต่ก็
ครูผู้ฝึกสอนได้แก่นางสาวปวินาชิดบางนะคะอันนี้จะเป็นการออกแบบนะคะหรือวาดการ์ตูนโดยใช้โปรแกรม Paint นะคะก็คือ
ภูมิใจนำเพิ่นหลายนะคะว่าเพิ่นก็ มีความตั้งใจมีความสามารถได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนได้ไปแข่งอยู่ในอำเภอพุ่นใดจ้าระดับภาคพุ่นใด
ทำในคอมพิวเตอร์นะคะ
ค่ะ อันนี้คือลูกชาย
นี่ก็ได้ระดับเหรียญเงินมานะคะถือว่าเป็น
คนโตนะคะน้องไอซ์พารากอนนะคะ
นิมิตหมายอันดีนะคะ ในการเปิดสนามของเราในปีนี้นะคะ
ค่ะ เพิ่นกับหมู่นะคะสองคน
แล้วก็ จะมีการแข่งขันเรื่อยๆนะคะ
ไปแข่งทักษะ
ถือว่าเป็นการฝึกในด้านของเทคโนโลยีนะคะการใช้คอมพิวเตอร์นะคะในการสร้างสรรค์เป็นรูปนะคะรูปภาพต่างๆ
เกี่ยวกับ การวาดรูปในคอมพิวเตอร์เพิ่นเก่งทักษะทางคอมพิวเตอร์นะคะ ค่ะ ก็
เป็นเรื่องราวนะคะ
มอบเกียรติบัตรมอบหยังเสร็จแล้ว
โอเคค่ะนะคะ
เพิ่นก็สิเปิดงานนะคะ เป็นการแสดงของเด็กแต่ละชั้นตั้งแต่ อนุบาลนะคะ ศูนย์เด็กอนุบาลป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 ป.6 นะคะ ปุ๋ยกับสิท้าย บรรยากาศพอคร่าวๆนะคะ ว่ามื้อนี้
ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการนะคะ
เขามีหยังแหน่
ลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะ
ค่ะตอนนี้ก็ เขาเอิ่นว่าหยังศูนย์เด็กเนาะ
ท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษานะคะ
เนาะจ้ะ เริ่มแสดงแล้ว นะคะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะคะลูกหลานบ้านเฮา
ท่านทองคำสีทองนะคะขึ้นมอบรางวัลนะคะ
มาร่วมกิจกรรมกะหลายอยู่
ในส่วนของกิจกรรมการจัดทำหนังสือเล่มเล็กนะคะ
ค่ะ อันนี้หลานสาวค่ะสวยน่ารัก อันนี้ลูกชายนะคะ คนเล็กค่ะ ค่ะเฮาก็เบิ่งไปเรื่อยๆนะคะ เนื่องจากคลิปมันยาวนะคะ ปุ๋ยก็เลย รีคลิปให้มันสั้นลงนะคะ เพื่อสิได้เบิ่ง ทั่วถึงนะคะ เด็กน้อยนะคะ ตอนนี้ก็เป็น อนุบาล เป็นสั้นไปเรื่อยๆนะคะ ให้เบิ่งความน่ารักของเด็กน้อยเด็กน้อยนะคะ วันเด็กแห่งชาติ ค่ะเด็กน้อยเพิ่นก็เต้นไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้อาจจะเป็นป.1น่าจะเป็นป.1นะคะป.1ค่ะ ไปเรื่อยๆป.1นะคะ อันนี้ลูกชายค่ะ ลูกชายคนเล็ก ลูกชาย ไป เล่นเกมเหยียบลูกโป่งนะคะ เพิ่นเกือบได้ที่หนึ่งแล้วจ้าเพิ่นก็เก่งอยู่ได้เพิ่นเหยียบได้เหลือสองคนสุดท้าย เกือบได้ที่หนึ่งนะคะได้ที่สอง เสือขยี้ไว้นี่เด้อจ้าลูกชาย ค่ะ ก็เป็นการเล่นเกมคั่นเวลานะคะ คั่นเวลา พักคั่นเวลาแล้วก็เป็นการแสดงของแต่ละชั้นต่อไป เซ็นเตอร์สนุกสนานมากเลยค่ะ โอ้ย เบิ่งแหน่เพิ่น จากคน 15 คน ตอนนี้เหลือสี่ แล้วก็เหลือสองคนสุดท้ายนะคะ เซ็นเตอร์เกือบได้ที่หนึ่งนะจ๊ะ แต่บ่ได้ค่ะ อันนี้ก็สิเป็น ก็ยังเป็น ป.1 อยู่นะคะ ให้เบิ่งความน่ารักของเด็กๆ นะคะ อันนี้ ป.2 ป.2 แล้วค่ะ ป.3 ก็สิเป็นไอเซ็นเตอร์เด้อจ้า สิให้เบิ่งไอเซ็นเตอร์เพิ่นเต้น นี่ อันนี้ก็ยังเป็น ป.2 ป.3 อยู่ ป.2 อยู่จ้ะ ทรงยังแบดนะคะ ทรงยังแบด แซดยังบอย เพลงนี้กำลังฮิตเนาะจ้ะ น้อยเพิ่นก็ม่วนของเพิ่นนะคะ ให้เบิ่งผู้ปกครองนำค่ะ ลูกผู้ปกครองมาเหมือนมาเบิ่งลูกหลานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการแจกขนมให้ได้ทุกคน ทาง อบต. เพิ่นก็ให้เด็กน้อยนะคะ เรียงคิวแจกขนมให้ได้ทุกคนนะคะ เพิ่นต้องการมันทั่วถึงเนาะ ภาคนี้แจกขนมเด็กน้อยซะก่อน มาละค่ะ การแสดงของ ป.3 น้องเซ็นเตอร์เด้อบาดนี้ นี่ลูกชายข่อยนะคะ อันเต้นยังเต้นอยู่ โอ้โห หน้าขยี้ไว้นะจ๊ะ เพิ่นก็เต้นอยู่ข้างหลังนะคะ อันนั้นแหละน้องเซ็นเตอร์ โอ้ เพิ่นก็เต้นเก่งอยู่เด้ค่ะ โอ้ สาวอยู่บับๆ อยู่ทางหลังค่ะ บ่เห็นก็เลยย่างมาให้เห็นคักๆ โพด เบิ่งเด้อ จ้า ถ่ายให้เพิ่นเบิ่งนะคะ เผื่อเพิ่นอยากเบิ่ง ก็ทำการแสดงไปเรื่อยๆ จ้า ค่ะ อันนี้ลูกชายคนเล็กนะคะ น้องเซ็นเตอร์ ก็พาเด็กน้อยถ่ายรูปนะคะ อันนี้ก็ป.4 ค่ะ ป.4 ป.5 ไปเรื่อยๆนะคะ
ลูกนะขนมนะเด็กถือได้ไม่เห็นนะขนมนะแต่ไม่เราถือเงินนะเราไม่ถือเงินเราไม่ชอบนะโอเคจริงแต่พวกนั้นมากใจนะรางวัลนะ โอเค
ผู้ใจดีแจกรางวัลเงินสดด้วยนะคะ เฮียตุ๊กนะคะ คนใจดีได้เพิ่นบริจาคตลอด เราจะอยากไปลอย
อาจารย์ตีพร
ป.5 ป.5 ค่ะรอคุณลูกช่วยคุณครูเก็บของเก็บสถานที่อยู่ค่ะ นี่ลูกชายเสร็จงานแล้วลูกชายก็อยู่ช่วยคุณครูเก็บนะคะ เก็บข้าวของเก็บขยะเก็บ เต็นท์ ค่ะลูกชายทั้งสองคนยังไม่กลับนะคะ แม่นั่งรอนะคะรอคุณลูกค่ะ นี่คุณลูกเป็นซอยคุณครูเก็บสถานที่เก็บของก็เลยได้ลูกโป่งมาเป็นของแถมนะคะ ส่วนเด็กคนอื่นๆเขาก็กลับหมดแล้วแต่ว่าลูกอยู่ป.5 กับป.6 ต้องอยู่ซอยคุณครูเก็บสถานที่เก็บของ คุณครูก็ให้ขนมเป็นรางวัลเนาะนี่เพิ่นกำลังมอบแล้ว อยู่ในเวทีนี่ คนทำดี หมู่เขาเมื่อไปแล้วแต่ซุมเพิ่นอยู่เก็บของเนาะเพิ่นก็ได้รางวัลเป็นขนมเนาะคุณครูกำลังแจกคุณแม่ก็ถ่าอยู่ ค่ะ ได้เขาเก็บของ ค่ะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ